Taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sādhu. Okāsa, okāsa, ฝูงข้าทั้งหลาย อภิวันไหว้ยังพระมหาอุปคุตผู้ประเสริฐ มีศักดาเลิศปรากฏทรงเกียรติยศกีนา ว่าพระจงเสด็จ แต่น้ำคงคามาผจญมาลายด้วยบาทบางกระดาว่า Upakutto mahāthero ciccakuto samudayo ekamaro tejamaro pālayantu ฝูงข้าทั้งหลาย ขออาราธนามหาเถระเจ้าจงมาผจญมารมารทั้งห้า ใต้ลุ่มฟ้าและเวหนใบบนแต่อนิกฐานเป็นเก่า ตลอดถึงนาคนมนุษย์เทวาผู้มีใจสาโมโกรธโกธา ฝูงมีใจดำบ่องหน้ามืดเมืองมันมัวดำไปเหนือ และขอบใต้ทั้งที่ไกลเดียว สุขเสาเขียวคอยระวังกำจัดบังแวดไว้เตรียมไกลคนเลวบาปาย เหมือนมิตรไตสถานใบสวนใบบานแต่รัศมีเกติโช ภาพสโตมาให้ได้คุ้มขวางเทศถาน อันคงคาทั้งหลายจักโยธานและฟังเดชองค์เทเวศจงฮักษา กำจัดปนามา สาธุ สาธุ
อยู่เลิกจัง ໂອເຄ. ຍັງບໍ່ເຫັນເທື່ອເລີ.
ເຮັດຈັ່ງໃດ?
ນ້ອງນາຍນ້ຳ ເອົາບາດ ບາດ ບາດ ນ້ຳບໍ່ມານະ ຕາຍກະດິກນ້ຳນະ ເອົາອອກມາຫຼາຍໆ.
ໂອ້ ນຳກັນທຸກຄົນ.
ต่อไปนะครับ ก็จะได้กราบพระรัตนตรัยสมาทานศีลนะครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Buddhaṃ tasmā sīlaṃ visodhaye.
สาธุ ครับ ลำดับต่อไปนะครับ ก็จะได้นะครับ อัญเชิญนะครับ พระเวสสันดรนะครับ พร้อมด้วยนางมัทรีนะครับ ได้กลับนะครับ สู่บ้านสู่เมืองนะครับ เอาหลวงพ่อ หลวงพ่อ Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. So ชัยโย ขันพญาบรมศรี สนไสต้นแก่นเก่า จอมเจียงเจ้า จอมเจ้า ตั้งแต่พระบาทเจ้าเจียลาจากนี้เมืองมา ตาเครื่องใจไผเห็นว่า ถ้านี้เมื่อบ่ได้ว่าสิเชิญเจ้าแผ่นนรกสวรรค์ ตามประเพณีอายธรรมดังเก่า เป็นเต้าเล่าสองที จักขัตติยบัพพังนิฏฐิตัง 36 คาถาล้วนถ้วน จบกระบวนปันแอว ธูปเทียนทองดอกไม้แก้ว ถวายแล้ว เสียไว้ลอย ผู้ใดเสียงดีฮ้องให้จักสาม
อันแม่ใหญ่ผู้นั่งอยู่พุ้นเสียงเจ้าดี ให้เจ้าโฮเด้อ ให้พากันฮ้อง เอาใจพร้อมให้พร้อมกัน ไชโย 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 หัวหลวงพ่อ
บัดนี้
ปาราณโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะ
ของโรงเรียนสร้างสุขผู้สูงอายุทั้งสี่ตำบล แต่มีสามตำบลที่ขึ้นมาแสดงตรงนี้ แล้วก็จะมีสี่ตำบลเหมือนเดิมที่เราแห่ไปถึงสถานที่วัดโสมนัส
บ่แล่นใส่ดอกว่าล่ะ
ได้ให้กับทางเครื่องเสียงไว้เป็นที่เรียบร้อย
ชุดคนได้สีไหน สีขาวใช่ไหมเนี่ย
สีขาวครับ สีขาว
เอามุมกว้าง
ครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับ ท่าน สจ. ชุตินันท์ ผู้ช่วยไว้เป็นอย่างสูงครับ Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā savanakālo ayambhadantā. บางลำเลิศกาแก้วเกิดทั้งองค์ทั้งมือคนและไพร่น้อยอายุน้อย จากชีวังขอให้มีอายุยืนบ่น้อย ขอให้ได้หัวน้อย 110 กว่า อันย เบียดเบียนได้ ขอให้พระเป็นไทย ตาสองสรยันลงมาชมขวัญหลานเจ้าขึ้นในใหญ่สูง ลงมาจูงขวัญหลานเจ้าขึ้นในใหญ่กว้าง ว่าสีสีมือดี สีสีมือนี้ แม่นมือมัน มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าก้อนปลาแอ่น มันให้เจ้าจวงประจัน มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเขือเขาหลวงไกรลาส มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าอากาศที่ลูกสาวพญาแถน พญาบุญฟากฟ้า มื้อนี้แม่นมื้อสง่า หมอเฒ่าว่ามื้อนี้เป็นมื้อแก่ ในก้อยบุญควร วันนี้แม่นวันดีก้อย จึงสู่ขวัญเกิด